ออกติดดอกติดผลทั้งปีเลยครับเขาเรียกว่าพันธุ์พทวายครับผักสาบพันธุ์ทวาย
ทวาย ทวายมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ทวายแปลว่าออกก่อนฤดูหรือออก
ตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปี
อืม ผักสาบเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
เอาไปต้มลวกนึ่งดองทานกับน้ำพริกได้เลยครับทานดิบได้เลยไม่เหม็นเขียวครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เรากินกับน้ำพริกทั่วไปได้เลยน้ำพริกปลาทูปลาทูนี่ได้ได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับได้หมดเลย
โอ้เกษตรตัวน้อยขายยังไงครับบอกอ่าถ้าขายเป็นลูก
ผลอ่อนนี่หน้าสวนกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ใช่ครับกิโลละหนึ่งร้อยบาท
พื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยที่ปลูก
ประมาณสามงานกว่าครับ
สามงานกว่า
ใช่ครับ
เราเก็บแต่ละครั้งนี่ได้
ก็
ได้กิโล
ประมาณยี่สิบกว่าโลได้ครับ
ยี่สิบกิโล
ครับถึงแน่นอนครับสองวันสามวันนี้ยี่สิบกว่าโลเลยครับ
ก็คือสองสองพันบาทเลยนะ
ได้เยอะครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไปขายที่ไหนอ๋อ
ส่วนมากแม่ค้ารับที่สวนครับแล้วก็มีออนไลน์บ้าง
รับ ผลอ่อนผลแก่เราจะดูยังไงครับ
ครับผลอ่อนผลแก่ตามที่เก็บนะครับผลอ่อนก็จะสังเกตง่ายนี่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นลูกแบบนี้คืออ่อนแน่นอนเราสังเกตเราใช้เล็บหยิกดูครับถ้าหยิกเข้าแสดงว่าอ่อนเนี่ย
อ่า
ถ้าหยิกไม่เข้าแสดงว่าแก่ นี่ครับถ้าหยิกไม่เข้าคือสังเกตแบบนี้เลยนะครับเนี่ย
อืม
เล็บหยิกไม่เข้าเนี่ยคือลูกแก่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่จะไม่เก็บส่งลูกค้า
ครับ
แต่ถ้าหยิกเข้าแบบนี้แสดงว่าเป็นผลอ่อนครับเนี่ยการเก็บให้ดูแบบนี้ครับเนี่ย
อืมอันนี้คือเรากินได้เลย
ครับทานดิบได้เลยเบาพง
ลองลองชิมดูนะ
ครับกัดให้ดังปอกนะครับ นี่ครับ
อืม
ทานดิบได้ครับ
ติดขมนิดนึง
ใช่ครับขมนิดหนึ่งแต่
เพราะขมเป็นยาเพราะว่าเขาบอกว่าผักสาบตัวเนี้ย
ใช่ครับ
มีสรรพคุณทางยาด้วย
ใช่ครับ
แต่เป็นยาอะไรเราจะไม่บอก
ครับ
ให้ไปดูใน Google เอาเนาะ
ใช่ครับ
เราปลูกกว่าจะได้ผลผลิตแบบนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่
นับจากวันที่ปลูกสามเดือนกว่าถึงสี่เดือนครับแต่ก็อยู่ที่เราดูแลครับแต่ไม่เกินสี่เดือนแน่นอนครับได้ดอกได้เห็นผลแน่นอนครับ
ครับ ครับเราปลูกแล้วเราจะมีผักสาบที่เป็นดกๆแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หาโต๊ะมานั่งแบบนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับพืชชนิดนี้อยากให้ปลูกครับเพราะว่าปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวเกินสิบปีครับ
ครับ
เป็นพืชระยะยาวครับไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีก
ครับก็ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงษ์เพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ บ้านผือนะครับตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับคือผักสาบทวายทวายแท้ไม่จกตานะครับของเกษตรตัวน้อยเกษตรตัวน้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวพงครับ
ครับเอาแนะนำให้พี่น้องเขารู้จักนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับชมสวนผักสาบผักอีนูนสวนเกษตรตัวน้อยนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าผักสาบ
ผักสาบคือภาคอีสานจะเรียกผักสาบส่วนภาคกลางก็จะเรียกผักอีนูนครับ
ครับ มันเป็นผัก อะไรยังไงมาจากไหนครับนี่
ตามพื้นฐานนี่จะมาจากป่านะครับ
ครับ
ตามธรรมชาติจะเกิดปีละหนึ่งครั้ง
ก็คือจะออกผลปีละหนึ่งครั้ง
ใช่ครับใช่ครับตามธรรมชาติ
ครับ
ตามธรรมชาติจะออกช่วงหน้าฝนปีละหนึ่งครั้ง
คือที่ช่วงนี้เลย
ใช่ครับช่วงต้นฝนครับ
ครับแล้วของเรามันดีกว่าที่จากธรรมชาติยังไงครับ
คือมันออกติดดอกติดผลทั้งปีเลยครับเขาเรียกว่าพันธุ์พทวายครับผักสาบพันธุ์ทวาย
ทวาย ทวายมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ทวายแปลว่าออกก่อนฤดูหรือออก
ตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปี
อืม
ครับ
อันนี้คือผักสาบที่ เมื่อก่อนที่อยู่ในป่าแต่เราเอามาปลูกที่บ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกษตรตัวน้อยปลูกมากี่ปีแล้วครับตัวนี้
ทำจริงๆสามปีกว่าครับ
สามปีกว่า
ใช่ครับ
ผักสาบเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
เอาไปต้มลวกนึ่งดองทานกับน้ำพริกได้เลยครับทานดิบได้เลยไม่เหม็นเขียวครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เรากินกับน้ำพริกทั่วไปได้เลยน้ำพริกปลาทูปลาทูนี่ได้ได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับได้หมดเลย
โอ้เกษตรตัวน้อยขายยังไงครับบอกอ่าถ้าขายเป็นลูก
ผลอ่อนนี่หน้าสวนกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ใช่ครับกิโลละหนึ่งร้อยบาท
พื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยที่ปลูก
ประมาณสามงานกว่าครับ
สามงานกว่า
ใช่ครับ
เราเก็บแต่ละครั้งนี่ได้
ก็
ได้กิโล
ประมาณยี่สิบกว่าโลได้ครับ
ยี่สิบกิโล
ครับถึงแน่นอนครับสองวันสามวันนี้ยี่สิบกว่าโลเลยครับ
ก็คือสองสองพันบาทเลยนะ
ได้เยอะครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไปขายที่ไหนอ๋อ
ส่วนมากแม่ค้ารับที่สวนครับแล้วก็มีออนไลน์บ้าง
รับ ผลอ่อนผลแก่เราจะดูยังไงครับ
ครับผลอ่อนผลแก่ตามที่เก็บนะครับ
ครับ
ผลอ่อนก็จะสังเกตง่ายนี่
ครับ
ถ้าเป็นลูกแบบนี้คืออ่อนแน่นอนเราสังเกตเราใช้เล็บหยิกดูครับถ้าหยิกเข้าแสดงว่าอ่อนเนี่ย
อ่า
ถ้าหยิกไม่เข้าแสดงว่าแก่ นี่ครับถ้าหยิกไม่เข้าคือสังเกตแบบนี้เลยนะครับเนี่ย
อืม
เล็บหยิกไม่เข้าเนี่ยคือลูกแก่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่จะไม่เก็บส่งลูกค้า
ครับ
แต่ถ้าหยิกเข้าแบบนี้แสดงว่าเป็นผลอ่อนครับเนี่ยการเก็บให้ดูแบบนี้ครับเนี่ย
อืมอันนี้คือเรากินได้เลย
ครับทานดิบได้เลยเบาพง
ลองลองชิมดูนะ
ครับกัดให้ดังปอกนะครับ นี่ครับ
อืม
ทานดิบได้ครับ
ติดขมนิดนึง
ใช่ครับผมนิดหนึ่งแต่
เพราะขมเป็นยาเพราะว่าเขาบอกว่าผักสาบตัวเนี้ย
ใช่ครับ
มีสรรพคุณทางยาด้วย
ใช่ครับ
แต่เป็นยาอะไรเราจะไม่บอก
ครับ
ให้ไปดูใน Google เอาเนาะ
ใช่ครับ
เราปลูกกว่าจะได้ผลผลิตแบบนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่
นับจากวันที่ปลูกสามเดือนกว่าถึงสี่เดือนครับแต่ก็อยู่ที่เราดูแลครับแต่ไม่เกินสี่เดือนแน่นอนครับได้ดอกได้เห็นผลแน่นอนครับ
ครับ ครับ ปลูก เวลาปลูกเนี่ยเราได้ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คืออย่าขาดปุ๋ยเคมีครับสูตรเสมอสิบห้า สามตัว
อืม
เดือนละ สองถึงสาม ครั้งอย่าขาดครับแล้วก็ปุ๋ยคอกก็ต้องใส่แต่หลักๆคือปุ๋ยเคมีอย่าขาดครับ
ครับ ผักสาบมันมีโรคมีภัยไหมมีศัตรูพืชไหม
ศัตรูพืชก็จะมีแมลงหนอนผีเสื้อครับที่ว่าอันตรายสุดๆนอกนั้นก็ไม่มีครับ
อืม ครับ แล้วเราดูแลยังไง
ก็ถ้าเจอก็ใช้มือรีดไข่เขาทิ้งเด็ดตามใบตามมือตามยอดเขาออกครับ
อืมก็คือการดูแลบำรุงรักษาไม่ยาก
ใช่ครับใช่เราก็เดินดูครับแต่ถ้าปลูกแล้วไม่ดูแลนี่ไม่เหลือแน่นอนครับ
ครับแล้วต้นเนี้ย
ครับ
ใช้เวลาปลูกกี่เดือน
ต้นนี้เข้าเดือนที่สี่สี่เดือนกว่าแล้วครับเนี่ย
สี่เดือนกว่าที่มันออกผลดกๆเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ครับตัวนี้คือปลูกแซมนะครับนี่นี่นี่ลูกของเขาแหละครับเนี่ย
โอ้ก็คือสี่เดือนเราจะได้
ใช่ ใช่
ได้อย่างนี้เลย
นี่สี่เดือนต้นขนาดนี้แล้วครับเล็กๆเองครับ
โอ
สามเดือ้นกว่าก็เริ่มมีดอกแล้วครับสี่เดือนห้าเดือนนี่เต็มเลยครับดกมาก
ครับ ครับ อืมเดี๋ยวเขาเรา
ครับ
อันนี้คือต้นพันธุ์ที่ที่เราไว้แบ่งปันกับทางทางลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่คือต้นพันธุ์ที่สวนนะครับต้นที่จะจัดส่งก็จะประมาณนี้
อืม ครับ
บางท่านก็ได้ต้นคู่ไปก็จะโชคดีหน่อยหนึ่งถุงเราจะทำให้สองต้นเลย
ครับ ก็คือจะได้จะได้ต้นพันธุ์แบบนี้ไป
นี่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ปลูกสี่เดือนเราก็จะได้ผลผลิตที่เป็นแบบนี้เลย
ถูกต้องครับรับรับประกันสายพันธุ์แท้นะครับนี่ครับ
ครับ สายพันธุ์แท้ทวายแท้
ใช่ครับ
ไม่จกตา
ไม่จกตา
ให้ดูเอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับของแท้นี่ครับ ตามสวนเลยครับ
อ่า
ไม่จกตาจริงๆครับ
อืมเอาใครที่สนใจอยากเอาผักสาบไปปลูก เพื่ออ่าอ่าแบ่งปันจำหน่ายผลผลิต หรือเอาไว้ทานในครัวเรือน ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ถ้าเป็นเพจก็สวนผักสาบอำเภอรัตนบุรีนะครับ ถ้า Facebook ก็เกษตรตัวน้อย หรือช่องทางอีกหนึ่งการติดต่อก็เบอร์โทรนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม บวก ไอ ดี Line ครับ
ครับใครที่สนใจอยากปลูกหรือเอาของเกษตรตัวน้อยไปปลูกแล้ว สามารถปรึกษาในเรื่องขั้นตอนการปลูกได้ไหมครับ
ได้ครับ ในตะกร้าที่จัดส่งจะมีเอกสารวิธีการปลูกใส่ให้ไปในตะกร้าทุกคนครับ
ครับ เราปลูกแล้วเราจะมีผักสาบที่เป็นดกๆแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หาโต๊ะมานั่งแบบนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พืชชนิดนี้อยากให้ปลูกครับ เพราะว่าปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวเกินสิบปีครับ
ครับ
เป็นพืชระยะยาวครับ ไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีก
ครับก็คือผักก็คือเขาเอ่อกินตลอดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับผมใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาในช่องทางที่เกษตรตัวน้อยแจ้งไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ